จังหวัดสุรินทร์ เมืองช้างใหญ่แห่งแดนอีสานใต้ คลิปนี้จะพาไปรู้จักอำเภอต่างๆ ในจังหวัดสุรินทร์ว่ามีกี่อำเภอ และอำเภออะไรบ้าง หนึ่ง อำเภอเมืองสุรินทร์ ยี่สิบเอ็ด ตำบล สองร้อยแปดสิบเก้า หมู่บ้าน สอง อำเภอชุมพลบุรี เก้า ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หมู่บ้าน สาม อำเภอท่าตูม สิบ ตำบล หนึ่งร้อยหกสิบห้า หมู่บ้าน สี่ อำเภอจอมพระ เก้า ตำบล หนึ่งร้อยห้า หมู่บ้าน ห้า อำเภอปราสาท สิบแปด ตำบล สองร้อยสี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน หก อำเภอกาบเชิง หก ตำบล แปดสิบหก หมู่บ้าน เจ็ด อำเภอรัตนบุรี สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยหกสิบสาม หมู่บ้าน แปด อำเภอสนม เจ็ด ตำบล เจ็ดสิบเก้า หมู่บ้าน เก้า อำเภอศรีขอรภูมิ สิบห้า ตำบล สองร้อยยี่สิบแปด หมู่บ้าน สิบ อำเภอสังขะ สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หมู่บ้าน สิบเอ็ด อำเภอลำดวน ห้า ตำบล ห้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน สิบสอง อำเภอสำโรงทาบ เก้า ตำบล หนึ่งร้อยแปด หมู่บ้าน สิบสาม อำเภอบัวเชษ หก ตำบล หกสิบแปด หมู่บ้าน สิบสี่ อำเภอพนมดงรัก สี่ ตำบล ห้าสิบห้า หมู่บ้าน สิบห้า อำเภอศรีนรงค์ ห้า ตำบล หกสิบเอ็ด หมู่บ้าน สิบหก อำเภอขวาวสินรินทร์ ห้า ตำบล ห้าสิบแปด หมู่บ้าน สิบเจ็ด อำเภอโนนนารายณ์ ห้า ตำบล หกสิบแปด หมู่บ้าน จังหวัดสุรินทร์ มี สิบเจ็ด อำเภอ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตำบล ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หมู่บ้าน ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ